สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะพา FC นะครับ มาวัดมอสเฟตนะครับ ดีเสียนะครับนะ ตัวนี้เป็น J352 นะครับ 352 ชนิด In Channel นะครับ In Channel นะครับรุ่นนี้ เวลาวัดเสียดีเสียนะครับ ก็คือนะครับช็อตขามันก่อนนะครับ เราจะช็อตขามันก่อนนะครับ ช็อตขามัน3ขาเลยนะครับ มันก็จะมี1 2 3นะครับ gate source drain นะครับ gate drain source นะครับ บางรุ่นก็ซอสอยู่ด้านล่างนะครับ drain อยู่ด้านขวานะครับ drain อยู่ด้านกลาง gate source drain อย่างนี้นะครับ gate drain source source อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ตัวนี้ gate drain source นะครับ นี่นะ1 1 2 3นะครับ D C E บางรุ่นก็ D D E C อย่างนี้นะครับ วัดเฟสมันก็วัดอยู่2ตำแหน่งด้วยกันนะครับ ก็ขาแรกนะครับขา gate จะไม่ขึ้นกับใครเลยนะครับ วัดจะไม่ขึ้นกับใครเลยนะครับ เห็นไหม เวลาวัดสังเกตเข็มมิเตอร์ของเรานะครับ เวลาสังเกตเข็มมิเตอร์ของเรานะครับ R คูณ1นะครับ ขา gate จะไม่ขึ้นกับใครเลยนะครับ เห็นไหมครับ1 2 3ขา gate จะไม่ขึ้นกับใครนะครับ สลับสายนะครับ แดงเป็นหลักนะครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่ขึ้นกับใครนะครับ เห็นไหมมันจะไม่ขึ้นกับใครเลยนะครับ1 2 3ไม่ขึ้นกับใครนะครับมาดูตัวเสียบ้างครับ ตัวเสียนี่ครับ ตัวเสียเหมือนกันนะครับนี่สอดขามันก่อน มันจะไม่ขึ้นกับใครเลยนะครับนะตัวนี้ตัวเสียนะครับ ดูนะครับ จับปุ๊บ เห็นไหมครับ สังเกตมิเตอร์นะครับ สังเกตมิเตอร์ จิ้มเกมดูเห็นไหมครับเข็มไม่ขึ้นเห็นไหมครับ ตัวนี้คือมอสเฟตมันช็อตแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม สลับขา เห็นไหมครับ มันช็อตแล้วเห็นไหมครับ คือมันช็อตแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มันช็อตแล้วนะครับ ตัว D นะครับ มันจะไม่ขึ้นเลยนะครับ ตัว D เห็นไหมครับ นะครับ สลับขาไม่ขึ้นนะครับเห็นนะครับ วัดได้สองแบบนะครับ วัดได้สองแบบเลยนะครับ วัดสองแบบนะครับ ถ้าเราสั่งให้มัน off นี่นะ จ้ำเข้าไปนะครับ แตะนะครับ เปิด ให้มัน on ขึ้น แตะ on ขึ้นนะครับ on แต่นี่คือมันต้องไม่ขึ้นนะครับ แต่สีแดงมันก็ไม่ขึ้นนะครับ แต่สีดำมันต้องขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ สั่งให้มันปิดมันก็ต้องปิดนะครับ แตะดูสั่งให้มันปิดนะครับ มันต้องสลับข้างก่อนนะครับอันดับแรก ฝั่งนี้นะมันเป็นฝั่งนี้นะ แตะมันต้องขึ้นเห็นไหมแตะมันต้องลง แต่ตัวนี้ขึ้นปุ๊บ มันต้องขึ้นนะครับพอเราแตะตัวนี้มันต้องไม่ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ปกตินะครับเห็นไหมนี่ปกติของมันนะครับ เราแตะตัวนี้ปุ๊บมันต้องขึ้นเห็นไหมครับ เราแตะสีดำมันต้องไม่ขึ้นเห็นไหมครับ แตะสีแดงมันต้องขึ้นนะเห็นไหม เห็นไหมครับเพื่อนนะ มีวัดอยู่สองแบบนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับนี่ ตัวที่มันเสียนะครับนะ ตัวที่มันเสียนะครับ ดูนะครับ ตัวที่มันเสีย ตัวที่มันเสียนะครับ เห็นไหมครับ ยังไม่แตะมันขึ้นเลยเห็นไหมครับ สั่งให้มันปิด สั่งให้มันปิดมันเปิดนะครับ เห็นไหมครับ สั่งให้มันปิดแต่มันเปิดนะครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อยครับรั่วแล้วครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับ พังแล้วนะครับนะ เหมือนกันนะครับ พังเห็นไหมครับ สั่งให้ปิดมันเปิดนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวมันดีนะครับ ตัวมันดี ตัวมันดีนะครับ สั่งให้ปิดมันก็ต้องเปิด สั่งให้มันปิดมันก็ต้องปิดนะครับ ดูนะ เห็นไหมครับ สั่งปิดต้องปิดนะครับ เห็นไหม สั่งปิดต้องปิดนะครับ เราจะสั่งให้มันเปิดนะครับปึ๊บ เห็นไหมครับ สั่งให้มันเปิดมันเปิดนะครับ สั่งให้ปิดนั้นมันต้องปิดนะครับ เห็นไหมครับ แต่ดูนะครับ เปิดนะครับ เห็นไหมครับ สั่งให้ปิดต้องปิดนะครับ โอเคดีครับ ตัวนี้มอสเฟตใช้ได้นะครับนะ ใช้ได้นะครับ ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับช่างมือใหม่นะครับ เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ